สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับ ReFlexz นะครับวันนี้รีวิวกันใน map ABA นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวโกโจ rework ตึงๆ บอกเลยรอบเนี้ย no cap นะไม่มีโมแล้วรอบเนี้ย คือมัน rework ใหม่นะครับคือตัวละครแม่งค่อนข้างจะโกงที่เหี้ยเลยนะเพราะแบบท่าแม่งโคตรเยอะอะแล้ว skin แม่งมีอย่างเยอะเลยดูดิ แบบประมาณ30กว่า skin นะครับไหนอะนี่นะครับ32อะเอาเรื่องว่ะ มันจะเรามารีวิวร่างธรรมดากันเลยดีกว่าเฮ้ยเอาร่างนี้ดีกว่ามา ร่างแบบ ร่างกำลังปล่อย list ร่างเนี่ยแบบชีตมีอะไรไวทีอะกูบอกก่อน มานับมันไม่พูดเยอะดีกว่าท่าแรกเลส นี่เอาเรื่อง ท่าสอง beat down คือตอนแรกผมอัดคลิปไปแล้วนะครับแล้วผมแบบคือผมรีวิวไปแล้วแต่ผมแบบไม่รู้เรื่องอะไรไงตอนนี้แบบอัดใหม่ตึงๆอ่ะ ท่าสอง beat block ให้ beat down นะครับจะได้เป็นต่อยรัวๆอย่างเงี้ย นี่อ่ะส่วนท่าสามนี่คือท่าขี้โกงนะบอกก่อน ท่าสามเราใช้ธรรมดาก็กดแรกทีแรกนะมันจะต่อยแรงขึ้นนะ เห็นป่ะแล้วมันก็จะ warp ได้นะครับกด Q นี่ หมดเลยแล้วดู cooldown ดิไอ้เหี้ยโคตรไวยังหากินนะท่าเนี่ยบอกเลย เราแป๊บรอ cooldown มานะครับมาถ้าเป็นธรรมดาคือมันจะดึงนะครับ เห็นปะ15 damage ครับนี่แป๊บนึงครับ มา ถ้าใช้กับท่าแรกนะมันจะแบบ40 damage เลยนะดู หลังมันก็ยิงโอ้โหเยอะอย่างแรงไงแบบโดนเงินร้องอ่ะกูบอกก่อน ท่าสี่ก็ infinity counter เหมือนเดิมนะครับ โอ้ยที่ไหน นี่ไง นี่ไงขำกาก มาครับส่วนโหมดก็อันนี้โหมดคือแบบไฮไลท์เลยโหมดอ่ะ ขออนุญาตแปลงร่างตึงๆถอดแว่น
なめた真似しやがって。まずはお前から壊す。
นี่อ่ะไอ้เหี้ยเปิดดวงตาละเปิดตากันแต่ไม่เปิดยายนะอันนี้หลานในละคนนั่นเนี่ยเปิดตางงดิมุกอะไรอ่ะเพราะมึงก็งงกูงงเหมือนกันนะครับ มานะครับตัวละครนี้แม่งมีท่าเยอะมากนะครับบอกก่อน แล้วผมมีอะไรจะบอกว่าคือตัวละครเนี้ย skin อ่ะมันสามารถแบบเปลี่ยนการแปลงร่างนะทุกคนเข้าใจปะแอนิเมชันแต่ละ skin มันไม่เหมือนกันเว้ย เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึง เนี่ยครับอันนี้แบบ default นะแบบปกติ
なめた真似しやがって。
ก็จะแบบอย่างเงี้ยเลย เปิดตาเหี้ยผมแม่งทรงเหี้ยอะไรไม่เหมือนในอนิเมะเลยเหี้ยเอาอันเก่ามาดีกว่าเลยอ่ะผมกูนึกว่าตัดจากช่างอ้อนกันงายสัตว์
まずはお前から壊す。
มานะครับอันนี้แบบสองนะ
大丈夫。
นี่
勝つさ。
หน้าไอวินอะโคตรตึงร่างนี้คือแบบมันมีประมาณ 4-5 skin นะมันจะแปลงไม่เหมือนกันเลยนะเว้ยแบบแต่ผมมีแค่2 skin ไงก็โทษทีละกันมารีวิวกันเลยดีกว่า ท่าแรกเลส ไอ้40 damage ที่ปิวโคตรไกลท่าสองเป็นฮอลเลอร์เพลนะครับแบบมูราซาคิใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ นี่อ่ะ100 damage ทำไมมันไม่ตายวะไอ้กูก็งงเหมือนกัน นี่อ่ะจะใช้โค้ดเซนติดนะให้เรากดท่าสามนะแล้วดูดใช่ไหมดูดไปเยอะ นี่แล้วเรากดท่าหนึ่งนะครับ ไม่ได้เป็นนิวเคลียร์แบบ เอาหมูไป3,000 damage เนี่ยโคตรเกินไปอ่ะกูบอกก่อน ถ้าแบบนี้ถ้าอยากใช้ก็ต้องแบบต่อยให้ติดโค้ดเซนนะครับแล้วกดท่าสามใช่ไหมแบบเป็นความรู้ว่าเอาตึงๆอ่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ warp หลังเหมือนเดิม เหมือนหมดเลยนี่นะที่เหมือนร่างแรกเลยที่เหลือ ตัวละครแม่งเอาเรื่องอย่างวะ ไหนลองดิ เอ้าใจกับท่านหนึ่งไม่ได้หรอวะ60 damage เฮียโดนไม่ดีบอกเลยว่าแสบหลังอะโดนทีอะ มานะผมจะสอนใช้ท่านิวเคลียร์อีกรอบนะครับ
大丈夫。
เอาจริงอ่ะ
勝つさ。
มาก็เอาจริงแล้ว มาวิธีใช้นะครับก็คือต้องต่อยให้มันติดโคเซนก่อนนะครับแบบโอกาสออกไม่รู้เท่าไหร่นะประมาณ10 20ไม่รู้ว่าผมต่อยไปหลายทีอยู่อะตอนผมเล่นธรรมดา อันนี้ไม่ติดนะครับ เอ้ยไม่ติดสักทีป่ะเฮ้ยมันจะเล่นตัวไปไหนวะ เฮ้ยคุณตีนเหรอ เฮ้ยมันต้องกดท่าก่อนหรือเปล่าวะหรือมันต้องกดท่าก่อนวะผมไม่แน่ใจว่ะ ใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ เฮ้ยมึงจะไม่ติดเลยเหรอเพื่อน ไอ้อย่างงี้กูเป็นตัวตลกดิเนี่ยติดละ มาเกิดเป็นตัวตลกไอ้สัตว์โดดไว้แล้วนะครับโดดไปหลายตัวอะไรเงี้ย แล้วกดท่าแรกก็ damage โอ้โหขึ้นมา 5,000 นี่แม่งท่าอลังการงานสร้างอ่ะกูบอกก่อน เฮ้ยเอาเรื่องจัดว่ะ ท่าสี่ก็เป็นเคาน์เตอร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไปคือ ถ้าอยากมันจะมีกลางอาณาเขตอยู่นะครับแบบเผื่อใครที่ไม่รู้อ่ะไหนนะผมรอแป๊บ เฮ้ย อ๋อนี่ไง
大丈夫。勝つさ。
มานะครับกลางอาณาเขตคือถ้าอยากใช้คือต้องกด G นะมันใช้ครั้งเดียวแล้วหมดหายนะต้องใช้กับตัวละครที่เลือดน้อยกว่า50นะครับ แป๊บนึง นี่อันนี้น้อยกว่า50นะแล้วกด G ใกล้ๆ
領域展開。無料空所。
คอหลุดเลยอ่ะเฮ้ยอ้าวทำไมเกิน50แล้ววะไม่รู้ว่ะอันนี้คือแบบมันเป็นท่า one shot เลยนะครับ แบบคือตัวนี้มันโกงเอาเรื่องอยู่ตัวเนี้ยกูบอกเลย เฮียตอนเนี้ยโกโจเต็มเซิร์ฟแบบเป็นโกโจ Battle Arena แล้วตอนเนี้ยกูบอกก่อน มาเดี๋ยวเราเอาไปเล่นกันเลยดีกว่าทุกคนเดี๋ยวมันจะแบบคลิปมันจะสั้นเกินอ่ะ มาโกโจกูมาละ ไอ้เฮียมาแบบกลางเกมพอดีเลยว่ะ
青、赤。
เอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันนี้คนน้อยจังวะไอ้เฮียไม่หนุกเลยนะแบบเนี้ยผมบอกก่อนนะคนน้อยอ่ะ นี่ เจอท่าโอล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 ากูหน่อยไหมอ่ะเฮ้ยใครวะไอ้เฮียซานต้าไอ้เฮีย นี่
赤。
เอ้าอะไรวะ รอไก่กันนี่ไก่นะนี่รอไก่กัน เอ้าไอ้นี่ใครน่ะ
青。
เอ้ยอย่าเพิ่งหนี เรียบร้อยโกโจกูไปสู่สุคติละ มาโกโจตึงๆ พี่เดนจิเหรอไม่ตึงอะไรหรอกเดนจิอ่ะ เอ้ยยังบทสมองกูเฮีย ใจเย็นน้องพี่แหลกอยู่น้องใจเย็นดิ เดนจิคุยอะไรเจอได้อ๋อ
舐めた真似しやがって。
นี่ไงเดนจิเหรอ
まずはお前から壊す。
เนี่ย เฮ้ยผมแปลงร่างแล้วทุกคน ไม่มีโกโจอีกตัวนะแบบตัวละครแม่งอันตรายมากครับคือเราต้องแปลงร่างหลังมันว่ะแบบเดี๋ยวมันเดี๋ยวกูตายอ่ะ เอาขำอะไรอะขำอะไรขำเฉย ไอ้กดผิดนะครับเมื่อกี้ มาเฮ้ยผมไม่รู้ว่าผมจะใช้ท่านิวเคลียร์ได้หรือเปล่านะแบบ ไม่ใช้ยากนะกูบอกก่อนมันต้องไปต่อยก่อนนะไม่มีใครต่อยกับผมบอกเลย แต่กูต้องฆ่าไอ้โกโจอีกตัวกันอย่างนั้นอ่ะไม่งั้นมันจะแย่ เกียวชิกิมูราซากิโอ้โหขึ้นที่สองเลย ไอ้ที่มันแปลงร่างกันอีกแล้ววะ อีกเอ้า นี่มันลูเคียเป็นคนไนจีเรียนี่หว่าเดี๋ยวเจอกู โคเซนมาหน่อยเฮ้ยโคเซนมาเว้ย เหมือนบล็อกไว้ไอ้เหี้ย ดู โอ้โหขึ้นมา 1,500ไอ้สัตว์โคตรโหดไอ้เหี้ยผมบอกเลยตัวละครเนี่ยปั๊ม point ดี top เกมแล้วนะผมกล้าพูดกับปากผมเลย นี่นะผมเพิ่งเข้ามาเนี่ยเฮ้ยกูเข้ามานานแล้วนี่หว่ามันจะได้ครั้งเดียวนะไปทันเนี่ย ถ้าใช้ได้สองทีคือมึงจะเกินไปอ่ะโกโจ คือแบบผมใช้สองทีกูร้องพ่องตายอ่ะกูบอกก่อน มาที่เหลือผมก็สแปมเลยแล้วกันนะ เฮ้ยอย่าตามมายิงน้องพี่กลัวนะ เจอท่าหลุมดำมหาภัยกูโอ้ย เอ้ยใช้กันได้แค่กัน เร็วๆกูเด้งใครโอ้ไม่มีใครเดินน้อยเลยเฮีย เอาทากูบักเลยเฮียกูรีบตัวอ่ะ โอ้น้องอย่าปั๊มพี่ดิเรียบร้อย ผมบอกเลยมือใหม่ก็ซื้อได้นะครับตัวละครเนี่ยแต่มันจะเล่นยากนะเพราะแบบการใช้โคเซนติดแบบมันยากเว้ย ถ้าโชคดีก็คือจะออกไหวหน่อยนะครับ เชียร์กูต่อยลมอย่างเงี้ยไอสัตว์โกโจเมาท่อมไหมอ่ะไอ้นี่ใครเนี่ยเฮ้ย เอ้าเหี้ยแข่งโป๊กเลย เหี้ยกลายเป็นก้อนเลยโกโจ ขำมีอะไรขำอะไรอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ รู้มึงจะขำกูรู้ นี่ไง combo ตึงๆ combo ตึงๆอัดกำแพงเลย <laughs> เอา นี่อาค่ะ เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนนะครับ มาผมที่หนึ่งละตึงๆ เอา เชี่ยบังจอโอ้โหคนจะสัตว์เจอจลัดไอ้เฮ้ยโอ้ยโดนประตูบังไอ้สัตว์ มาอัพตัวละครแม่งตึงจริงได้ 1,900 พอครับขนาดผมแบบเพิ่งเข้ามาเนี่ย ถ้าแบบผมเล่นคุ้มกว่านี้ก็น่าจะได้ประมาณ 2,000 กว่าๆนะครับก็จบแล้วนะคลิปนี้ผมแนะนำให้ซื้อนะตัวละครแม่งคือเก่งอ่ะ เก่งแบบ top เกมนะครับเรื่องการฟาร์ม point หรือไม่ก็แบบว่า1-1อ่ะ1-1อันนี้ไม่รู้ว่าต้องลองเล่นเองว่ะก็ไปแล้วจุ๊บๆใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ไปละเจอกันคลิปหน้าครับ